เรื่องหลอนสงครามนิวเคลียร์ โลกตกอยู่ในความตึงเครียดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สงครามเย็นครั้งใหม่ได้ปะทุขึ้นอีกครั้งระหว่างมหาอำนาจโลกที่แย่งชิงอำนาจและทรัพยากร สัญญาณของความขัดแย้งเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ หลายประเทศต่างเตรียมพร้อมทั้งด้านการทหารและนิวเคลียร์ ภายในเวลาไม่นาน พวกเขาก็พร้อมที่จะกดปุ่มปล่อยระเบิดใส่กัน ในคืนหนึ่ง ณ ฐานทัพลับใต้ดินที่ตั้งอยู่ในพื้นที่รกร้างห่างไกลจากเมืองหลวง ผู้บัญชาการทหารชื่อพลโทธนากรนั่งอยู่ในห้องควบคุม ท่ามกลางเสียงไซเรนที่ดังขึ้นทั่วฐานทัพ เขามองหน้าจอที่แสดงแผนที่โลกด้วยสีหน้าที่แสนเคร่งเครียด จุดแดงกลางบนจอนั้นเริ่มปรากฏขึ้นมากขึ้นทุกทีเป็นสัญญาณของหัวรบนิวเคลียร์ที่เตรียมจะถูกปล่อยไปยังศัตรู พวกเขาเริ่มก่อน หนึ่งในเจ้าหน้าที่ตะโกนลั่นขณะที่เสียงไซเรนดังไม่หยุด ทุกคนรู้ดีว่าการโจมตีนิวเคลียร์จากประเทศฝ่ายตรงข้ามกำลังมาใกล้ เราต้องตอบโต้ทันที มิฉะนั้นเราจะถูกลบออกจากแผนที่โลก ธนากรกล่าวด้วยเสียงเข้ม เขาลุกขึ้นยืนและเดินไปยังแผงควบคุมที่ติดตั้งปุ่มปล่อยหัวรบ แต่ในใจของเขานั้นยังคงลังเล เขาได้ยินเสียงของครอบครัวที่เขารัก เห็นภาพลูกชายตัวเล็กกลาง ที่รอเขากลับบ้าน เขารู้ดีว่าหากเขากดปุ่มนี้ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในขณะที่ความคิดสับสนวุ่นวาย เสียงหนึ่งที่ไม่คุ้นเคยก็ดังขึ้นในหูฟังของเขา มันเป็นเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายเสียงของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง อย่าทำเลย เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน จนธนากรต้องหันมองไปรอบๆ ห้องเพื่อหาที่มาของเสียงอ ทว่าไม่มีใครอยู่ข้างหลังเขา ทุกคนต่างยุ่งกับหน้าที่ของตนเอง ธนากรเริ่มรู้สึกหนาวเย็นไปทั่วร่างกาย เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติ อากาศรอบตัวรู้สึกหนักอึ้งขึ้น ความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามาจากมุมห้อง แม้แสงไฟสว่างในห้องควบคุมก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกนี้ไปได้ จู่ๆ หน้าจอก็แสดงภาพที่เขาไม่เคยคาดคิด เมืองที่เขารู้จักดี ทั้งตึกรามบ้านช่อง โรงเรียน สถานที่ทำงาน ถูกทำลายด้วยลูกไฟขนาดมหึมา ผู้คนหนีตาย ผู้หญิงและเด็กๆ ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด นี่มันอะไร ธนากรรู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลอาบหน้าผาก แต่ก่อนที่เขาจะได้คำตอบ เสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้งนี่คืออนาคตของเรา หากเจ้าไม่หยุดมัน ธนากรหันไปมองจออีกครั้ง และภาพกลับเปลี่ยนไปเป็นบ้านของเขาที่กำลังถูกไฟไหม้ ลูกชายของเขานั่งอยู่ในบ้านที่ลุกเป็นไฟ เรียกหาพ่อของเขา น้ำตาไหลอาบแก้มเล็กๆ ของเด็กน้อย แต่ธนากรไม่สามารถช่วยอะไรได้ เขาพยายามวิ่งเข้าไปหา แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีทางใกล้เข้ามา เขาสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว เสียงไซเรนยังดังต่อเนื่อง เสียงของเจ้าหน้าที่รอบตัวดังก้องขึ้นเรื่อยๆ ว่า ตอบโต้ เราต้องปล่อยระเบิดแล้ว แต่ธนากรไม่สามารถขยับตัวได้ ความคิดของเขาถูกครอบงำด้วยภาพหลอนที่น่ากลัว เสียงกระซิบที่แสนเศร้ายังคงดังก้องในหู สงครามนี้ไม่จบลงที่นี่ มันจะเผาผลาญทุกสิ่ง ทันใดนั้น ห้องควบคุมก็เต็มไปด้วยความมืด หน้าจอทุกจอปิดตัวลง เหลือเพียงธนากรคนเดียวที่ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด เสียงกระซิบดังเป็นครั้งสุดท้ายเจ้าเลือกแล้ว เมื่อไฟกลับมาสว่างอีกครั้ง ธนากรหันมองรอบตัว เขาเห็นเจ้าหน้าที่ทุกคนถูกตรึงอยู่ที่โต๊ะด้วยความหวาดกลัว แต่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถกลับไปแก้ไขการตัดสินใจของเขาได้อีกแล้ว ในวันรุ่งขึ้น สงครามนิวเคลียร์ที่โลกหวาดกลัวมาตลอดก็ได้เกิดขึ้น แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันเริ่มต้นอย่างไร และใครเป็นผู้ปล่อยระเบิดใบแรก ทุกสิ่งถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงเศษซากของสิ่งที่เคยเป็นโลกใบนี้